เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพะเยาหน่อยคุณเพราะชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ธรณีวิทยาเขาไปพบซากฟอสซิลหอยอายุกว่าสองร้อยล้านปี
โอ
เฮ้ย
ต้องบุกไปแล้วที่พะเยา
้
โอ้ยหอยอะไรเนี่ยมันยาวนานเหลือเกิน
โอ้โหสองร้อยล้านปีอะ
หอยล้านปี
ถูกต้องคุณไปดูตามมาตามมานะคะตามเจ้าหน้าที่สมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตร่วมกันแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านธรณีวิทยาด้วยลงพื้นที่ไปสำรวจจุดพบซากฟอสซิลหอยโบราณอายุกว่าสองร้อยล้านปีอย่างที่บอกไปสถานที่พบก็คือบ้านคะแนงหมู่สิบตำบลแม่ลาวอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะ
อุ้ย
โอ
คุณเปิดแผน้ที่กันแบบนี้นี่
อุ้ย เฮ้ย
การสำรวจครั้งนี้นำทัพโดยดร.รัตนาพรฟองเงินอาจารย์ภาควิชาธรณีวิทยา
โอ้
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะนำทีมสำรวจหินในลำห้วยแม่ลาวจากการสำรวจพบหินอยู่สามชนิดซึ่งเป็นหินตะกอนภูเขาไฟทั้งหมด
เออ
แต่ที่น่าเซอร์ไพรส์กว่านั้นคือ
อือ
คือ
การขุดพบซากฟอสซิลหอยโบราณของหอยโบราณที่มีชื่อว่าหอยสองฝา
ฮะ
ซึ่งเป็นหอยสกุลไดโอเนรา
เฮ้ย
พบตรงบริเวณตาน้ำผุดตรงสุดลำน้ำของห้วยแม่ลาวอะค่ะ
ครับ
และจากการนำซากฟอสซิลของหอยชนิดนี้ไปตรวจสอบในห้องปฏิบัติการ
เออ
พบว่า
ว่า
ซากฟอสซิลหอยโบราณชนิดนี้เนี่ยแหละมีอายุไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านปี
เออ อุ้ย
นี่นะนับว่าเป็นแบบ บริเวณลำห้วยแม่ลาวเป็นอีกหนึ่งแห่งที่ทรงคุณค่าทางธรณีวิทยาเลยแต่ถ้าใครอยากดูฟอสซิลหอยอีกที่หนึ่ง
โอ้ เออ
กรุงเทพสยามสแควร์
เฮ้ยมีเหรอ
คุณรู้ป่ะสยามสแควร์มีคนไปเจอฟอสซิลหอยจากการที่เขาอะเอาเอาเอาดินเอาทรายมาเท
อ๋อเหรอ
อา
ลาดพื้นใหม่มีประมาณเกือบสี่สิบจุด
โอ
แต่ว่าเขาก็ยังคาดว่านะน่าจะเป็นเอ่อหินดินทรายที่มาจากทางแอฟริกาใต้
้ อ๋อมันมาจากที่อื่น่
ใช เป็นไปได้อันนี้เป็นออกคงออกข่าวเลยแหละเดี๋ยวเอามาฝากกัน
โอ้ยดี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 
ค่ะ